มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอ็กซ์ ธิตินันท์โพสต์ ลั่น ไม่ได้เกิดมาเนรคุณแผ่นดินไปวันๆ ก่อนหน้านี้นะคะ นักแสดงหนุ่มกล้ามล่ำอย่างเอ็กซ์ ธิตินันท์สุวรรณศักดิ์ได้ออกมาแสดงความชัดเจนผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุว่าเพื่อนของพี่มีไม่เยอะ แต่ต้องรู้จักชั่ว รู้จักดี สำนึกคุณแผ่นดิน จงรักภักดี ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ #ใครทำไม่ได้ก็เชิญไปไกลๆเลย อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ ล่าสุดนะคะ เอ็กซ์ ธิตินันท์เองได้โพสต์อีกครั้งหนึ่งพร้อมฝากเตือนถึงเกรียนคีย์บอร์ดที่ชอบป่วน และย้ำจุดยืนตัวเองอย่างชัดเจนว่า ผมไม่ได้เกิดมาเพื่ออกตัญญูเนรคุณแผ่นดินไปวันๆแล้วก็ตายนะครับ บอกคนที่เข้ามาก่อกวนในพื้นที่ส่วนตัวลบไปเยอะแล้ว พี่ไม่เกี่ยวข้องการเมืองนะครับ ไม่อยากแคป ไม่อยากจะมีพวกนี้ในโทรศัพท์เปลืองเมม แต่ถ้ายังเสร่ออีกก็ต้องทำบ้างแล้วล่ะ ตังค์น่ะมีไหม โพสต์ดังกล่าวนะคะ ได้ใจชาวเน็ตไปเต็มๆค่ะ มีการกดไลค์คอมเมนต์กันสนั่น อาทิ อาร์ตพศุตม์คอมเมนต์สั้นๆว่าจัด ตูมตามยุทธนาบอกเลยว่าลุยครับพี่ชาย เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ